สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ครูเก่งมาสอนเรื่องการวัดความยาว
ซึ่งเราก็มารู้จักอุปกรณ์ชิ้นแรกกันนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เราเรียกว่าไม้บรรทัดค่ะ นักเรียนคุ้นเคยกันไหมคะ มาดูชิ้นที่สองกันเลยค่ะ ดูหน้าตากันนะคะ อันนี้เรียกว่าไม้เมตรค่ะ เป็นยังไงคุ้นเคยกันบ้างไหมคะ และชิ้นที่สามค่ะ ดูหน้าตา อันนี้เรียกว่าสายวัดตัวค่ะ ที่ใช้สำหรับช่างตัดเสื้อผ้านั่นเองค่ะ และชิ้นสุดท้ายหน้าตาก็คืออ่าช่างงานช่างคือตลับเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรค่ะ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรเป็นหน่วยวัดความยาวที่ใช้บอกความยาวของสิ่งของที่มีความยาวไม่มากค่ะ ดูตัวอย่างไม้บรรทัดนะคะ เริ่มจากศูนย์ถึงหนึ่งเซนติเมตรจะมีช่องเล็กๆ ซึ่งเราเรียกว่าหนึ่งมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นความยาวหนึ่งเซนติเมตรจะแบ่งเป็นสิบช่องเล็กๆ นักเรียนลองนับดูนะคะ จะเท่ากับสิบช่องเล็กนะคะ ซึ่งความยาวสิบมิลลิเมตรจะเท่ากับหนึ่งเซนติเมตรนั่นเองค่ะ หน่วยในการวัดความยาวนะคะ เซนติเมตร อ่า เราจะใช้อักษรย่อซอโซ่มอม้าจุด และมิลลิเมตรใช้อักษรย่อมอม้ามอม้าจุดค่ะ ซึ่งมิลลิเมตรจะเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเซนติเมตรนะคะ มาดูการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรของตัวอย่างสิ่งของที่คุณครูนำมาให้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้แก่ความยาวของลวดเสียบกระดาษค่ะ คุณครูมีไม้บรรทัดมาให้ดังนี้และวางคลิปหนีบกระดาษเริ่มต้นที่ศูนย์นะคะ แล้วดูที่จุดปลายของลวดเสียบกระดาษคุณครูจะทำเส้นประสีแดงเอาไว้นะคะ ซึ่งเส้นประสีแดงจะเป็นจุดปลาย เราจะเริ่มที่ศูนย์อยู่ระหว่างเลขสามและเลขสี่ เราก็นับที่เลขสามเซนติเมตร และนับส่วนเกินออกมาช่องเล็กๆเป็นมิลลิเมตร จะได้เท่ากับสองมิลลิเมตร เพราะฉะนั้นความยาวของลวดเสียบกระดาษก็คือเท่าไหร่คะ ลองตอบดูค่ะ ว่าจะตรงกับคุณครูไหม นั่นก็คือความยาวเท่ากับสามเซนติเมตร สองมิลลิเมตร นักเรียนถูกต้องไหมคะ เอามาลองดูตัวอย่างข้อต่อไปกันดูค่ะ สิ่งของที่สองที่คุณครูจะให้นักเรียนวัดนั่นก็คือดินสอค่ะ เริ่มต้นวางปลายดินสอที่ศูนย์เซนติเมตร แล้วก็มองที่ปลายของดินสออีกด้านหนึ่ง คุณครูจะทำเป็นรอยเส้นประสีแดงให้นะคะ อ่า มาดูอยู่ระหว่างเลขเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด และ สิบสอง เราก็อ่านที่ สิบเอ็ด เซนติเมตร และช่องเล็กๆเลยมานั่นก็คือขีดยาวคือ ห้า ช่องเล็กคือแบ่งครึ่งของเซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นลองอ่านความยาวของดินสอดูค่ะ อ่า ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นดินสอยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตรค่ะ นักเรียนถูกต้องไหม ไปดูตัวอย่างอันต่อไปกันเลยค่ะ ตัวอย่างอันนี้คือความยาวของถ่านไฟฉายค่ะ เริ่มต้นที่ ศูนย์ เซนติเมตรค่ะ แล้วคุณครูก็วาดเส้นประค่ะ อยู่ระหว่างเลข ห้า และเลข หก ใช่ไหมคะ คุณครูก็อ่านที่เลข ห้า เซนติเมตร แล้วนับช่องเล็กๆ มิลลิเมตรไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม นักเรียนลองตอบดูสิคะว่าความยาวของถ่านไฟฉายจะตรงกับคุณครูไหม อ่า นั่นก็คือถ่านไฟฉายยาว ห้า เซนติเมตร สาม มิลลิเมตร นักเรียนถูกต้องไหมคะ ทีนี้ก็มาลองดูความสูงกันบ้างค่ะ เพราะนอกจากมีความยาวและก็ยังมีความสูงกันค่ะ มาดูนะคะ คุณครูจะวางแก้วที่พื้นนะ แล้วตั้งไม้บรรทัดขึ้นที่ศูนย์เซนติเมตร แล้วดูที่ปลายนะคะ อยู่ระหว่างเลข สิบ และเลข สิบเอ็ด เราจะอ่านที่เลข สิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วนับช่องเล็กๆขึ้นไปค่ะ จากเลข สิบ นะคะ ไปกี่ช่องนักเรียนลองนับดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม หรือ สอง นะ แล้วมาดูคำตอบดูสิคะว่าแก้วน้ำใบนี้จะมีความสูงเท่ากับคุณครูไหม อ่า นั่นก็คือแก้วกาแฟจะสูง สิบ เซนติเมตร สอง มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ มาดูขวดสเปรย์ค่ะ วางที่ ศูนย์ เซนติเมตรเหมือนกัน แล้วดูที่เส้นปลายค่ะ อยู่ระหว่างเลข เจ็ด และเลข แปด เราจะอ่านที่เลข เจ็ด ใช่ไหมคะ อ่า มาดูกันเลยค่ะว่าเลยเลข เจ็ด มาช่องเล็กๆ นั่นก็คือขีดกลางก็คือ ห้า มิลลิเมตรใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นสูง เจ็ด เซนติเมตร ห้า มิลลิเมตรค่ะ ต่อมามาดูสิ่งต่อไปค่ะ คือขวดน้ำยาทาเล็บค่ะ ดูที่จุดปลายครูตั้งที่ศูนย์ใช่ไหมคะ อ่า อยู่ระหว่างเลขอะไรคะ เลข ห้า และเลข หก เราจะอ่านที่เลข ห้า แล้วนับช่องเล็กๆ มิลลิเมตรไป หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้นเราจะอ่านได้ว่า อะไรคะ ขวดน้ำยาทาเล็บสูง ห้า เซนติเมตร สาม มิลลิเมตรนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนตอบถูกไหมคะ คุณครูก็จะมาสรุปการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรให้นักเรียนฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการสรุปนะ เพราะว่าเป็นการบอกความยาวหรือความสูงของสิ่งต่างๆ ที่มีความยาวไม่มาก เราจึงสามารถใช้อะไรคะ ไม้บรรทัดวัดออกมาเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตร เช่น ความยาวของดินสอ ความยาวของหนังสือ ความสูงของแก้วน้ำ และความสูงของขวดน้ำเป็นต้นค่ะ ซึ่งความยาว สิบ มิลลิเมตร หรือมมจุดจะเท่ากับความยาว หนึ่ง เซนติเมตรนะคะ ซึ่งหน่วยมิลลิเมตรจะเล็กกว่าหน่วยเซนติเมตรนะคะ นักเรียนจำนะคะ เวลาอ่านต้องอ่านให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ใบงานครูจะมี สอง ใบนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำนับดูให้ดีโดยเฉพาะหน่วยมิลลิเมตรดูให้ดีนะคะ สำหรับวันนี้ครูเก่งไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ